อ่ะ โอเค ไป เดิน กระเป๋ารูปอะไรคะ
กระเป๋าลูกไดโนเสาร์
เหรอ
อ่ะฮะ
สีอะไรคะ
สี green
กับสีอะไรคะ เย็นอะไร
กับ yellow
Yellow อ่ะอ่ะเก่งนะ ตอนนี้ไม่งอแงเลย วันนี้น้องเก่งไหมคะ
จ๋าแม่
อะไรอ่ะ
หนูเอาเก็บลูกอมก่อน
<laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บป้ามาลุกมา <laughs> ยิ้มหวานหน่อย เอ้าเอ้าเอ้า ครูยายมายังนะ ว้าว
อืม
อะไรอ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยเช็ดออก เป๋าวาง อึ๊บ
ค่ะ
ค่ะอุ้ย น้องกินข้าวเองเป็นไหมคะ
กินข้าวเป็น
กินข้าวเป็น อึ๊บอึ๊บระวังไก่หล่นค่ะ โอเค ยำยำยำ เอาข้าวใส่ด้วยไหม เอา บ๊ายบาย ไปนั่งกินไก่ดีๆค่ะ จุ๊บ เอ้ย เก่งจังเลย บ๊ายบาย ให้ใครมารับตอนเย็น
แม่
ให้พี่อุ้มมารับได้ไหม โอเค ไฟหน่อย ไฟหน่อย โอเค
ให้พี่อุ้มมารับไพลี
โอเค พี่อุ้มมารับไพลินนะ อย่าดื้อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ